ไปเที่ยวต่ออีกเลยนะคะ กลับมาบ้านเราแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ ขวัญอ่อนหรือเปล่า
อืม
ขวัญอ่อนไหมตกใจง่ายไหมกลัวไหมหรือว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อืม
ถ้าขวัญไม่อ่อนไปเที่ยวกันค่ะ ไปที่ลำปางกับเจ้า ไปเลยนะคะ จะได้รู้ว่าที่นั่นมีอะไรดี
เมืองรถม้า
ถูกต้องค่ะ
เมืองลำปางเมืองรถม้านะเจ้า
เมืองลำปางนะคะ ไปที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ
อือฮึ
เรียกว่าวัดสันตินิคมสันป่าสักนะคะ
อื
อยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเป็นวัดที่สวยมาก
ม เฮ้ยวัด เดี๋ยว อยู่ที่เกาะคาลำปางเหรอเฮ้ยเราเคยไปหรือเปล่าที่อะไรนะคุณรัชนี
ถูกต้อง เดี๋ยวใจเย็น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 
อยู่ที่เกาะคาน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ที่นี่เขามีสถาปัตยกรรมทันสมัยนะคะ ประดิษฐ์ประดอยด้วยผลิตภัณฑ์เซรามิก มีเซรามิกเป็นอุตสาหกรรมที่ขึ้นชื่อของลำปางอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ที่นี่สีสันเขาจะโดดเด่นมากเห็นไหมคะ
อืม ครับ อุ้ยสวยเนาะ
สวยดูคล้ายสวนสนุกไหมแต่จริงๆคือวัดนะคะ
งามอ่ะ เออ
วัดแห่งนี้สร้างความฮือฮาไปทั่วเนื่องจากชั้นใต้ดินของวัด
อืม มีชั้นใต้ดินด้วย
มีชั้นใต้ดินด้วย เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูบนดินก่อน แล้วให้ดูมุมสูงก่อน
อันนี้เจดีย์นะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ดูเหมือนสวนสนุกนะ
สวยมากอุ้ยผู้สื่อข่าวของเราก็ช่างถ่ายภาพนะ
เขาใช้โดร
มุมแบบตรงเป๊ะเลย
น นี่ค่ะ
นี่มุมสูงมุมสูง
ค่ะ
ให้เห็นว่าวัดสวยงามวิจิตรการตาจริงๆแล้วก็อยู่ท่ามกลางต้นไม้สีเขียวนะ มุมนี้สวยจริงนะ น่าไปเที่ยวเลยล่ะครับ อ่ะไหนที่ไหนนะที่คุณบอกว่า ชั้นใต้ดินมีอะไรให้
ใช่ค่ะอ่ะถ้างั้นถ้า
ชมเหรอ
ภาพพร้อมมาเลยนะคะ ชั้นใต้ดินจะมีป้ายบอกทางด้วยนะคะ เพราะว่าแหมใครจะไปคุ้นเคยกับชั้นใต้ดินเนาะ
จะมีเหรอฮะ
จะมีป้ายบอกเลยนะคะ ให้เลือกไประหว่างจะไปนรกหรือไปสวรรค์
อืมจริงเหรอ
ใช่ค่ะ หรือจะไปนิพพานก็ได้ค่ะ
อุ้ย
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าขวัญอ่อนห้ามเข้านะ
ขวัญอ่อน
ห้ามลงคนเดียวด้วยนะเพ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ราะอะไรก่อนชมเมืองนรก1 2 3 4ต้องมีนะคะ
อืม
ไปชมเมืองนรกเมืองสวรรค์
อื
ลงไปค่ะ
ม อุ้ย
มีเสียงไหมคะ
อุ้ยข้ารอเจ้าอยู่ด้วย อืม แม่
นี่ค่ะ มันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้พี่กำภูสีสันแบบ
ถึงว่าทำไมเขาบอกคนขวัญอ่อน อย่าเข้า
นี่เป็นวัดนะคะ ที่เขาสร้างเอาไว้แบบอลังการมากค่ะ
อ้าว
เพราะว่าตอนนี้มีคนรอคุณอยู่นะคะ เขาอยากคุยกับคุณนะ
อืม
คนคนนั้นเขาก็คือ
เจ้าลงมาแล้วหรือข้ารอพวกเจ้าอยู่ เจ้าจงฟังข้า เมื่อเข้ามาดูเมืองของข้าแล้ว อย่าดูเพื่อความสนุกสนาน เจ้าจงดูให้เกิดความคิด แล้วย้อนถามใจตัวเองว่า ได้ทำอะไรไว้บ้างฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด ดื่มน้ำเมา
เสียงอะไรได้ไหมคะเสียงใคร
เสียงยมพบาลนะสิ
<laughs>
ยมพบาลนะสิถามว่าเจ้าลงมาแล้วเหรอ
เสียงยม ใช่ยมทูตยมทูต
ก่อนเข้าไปนี่เจ้าต้องนึกว่าเจ้าทำอะไรเอาไว้บ้างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโอ้โห
อืม เออมาเป็นชุดเลยนะคะ
ผมว่าบางคนนะโอ้โห
อืม
ถอยตั้งแต่ข้อแรกแล้ว ประจำเลยฆ่าสัตว์นะครับเมื่อวานนี้ยังกินกบอยู่เลยโอ้ย
<laughs> โอ้ย ค่ะ ไม่ทำก็ไม่ได้กินใช่ไหมไม่เชือดไก่ก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ทุบหัวปลาก็ไม่ได้กิน
อ๋อเขาก็คือเขาแสดงแดนนรกให้ได้ชมแต่ว่าแดนนรกแห่งนี้เนี่ยมีเสียงประกอบด้วย
ถูกค่ะใช่ อืม
นอกจากจะมีภาพเราเคยไปวัดต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับเราจะเห็นภาพอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ที่นี่มีเสียงไม่มีเสียงอย่างเดียวนะ
อืม
ระบบแสงด้วยอันนี้มันน่ากลัวตรงแสงนี่แหละ
ใช่สีให้สีให้แสงเนี่ยนะ
เอ้าคุณรัชนีผมถาม ถ้าคุณไปคนเดียวคุณกล้าเดินเข้าไปไหม
ไม่กล้าค่ะ
อ่ะถ้าให้แสงแบบเนี้ย
เขียนแค่รูปปั้นดิฉันก็ถอยแล้วค่ะรูปปั้นไม่ใช่คนน่ะ
เนี่ย
เออ
ปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็ถูก
เออ
เจ้าหน้าที่เสียบด้วยหอก
เออ
โอ้แล้วมีเสียงด้วยอ่ะ
เออ
โอ้โหทำดีมากเลยนะ
ไม่รู้ลงทุนไปเท่าไหร่เนาะ
เข้าใจทำนะ
อืม
ผมก็บวชนานนะแต่ผมยังไม่เคยเห็นวัดไหนทำแดนนรกแบบนี้นะ
ส่วนใหญ่จะมีที่รูปปั้นไว้ลานกลางแจ้งใช่ไหมจะไม่ทำสีสันแบบนี้
คือ ใช่ ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะแดนนรกเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่เราก็ไปแดนสวรรค์ไง
อืม เออส่วนใหญ่ขึ้นสวรรค์ว่างั้นเถอะ
ส่วนใหญ่ขึ้นสวรรค์ครับ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นยังไงคะสวรรค์
ฮะ
สวรรค์เป็นยังไงคะ
สวรรค์เหรอโอ
อืม้
ย เอาว่ากันตามจริงนะ
อืม
สวรรค์ไม่น่าไปหรอกครับ
เอ้าไงเป็นงั้นล่ะคะคุณคะ
มันลำบากครับ
ลำบากยังไงอะ
โอ้โห ตอนเช้าปั๊บนะคุณต้องไปลากดวงอาทิตย์โอ้ยตอนตกเย็นนะ
ทั้งวันเลย
ทั้งวัน นึกว่าจะได้พักนะพอตกเย็นปั๊บนะ
เออ
คุณต้องเอาดาวไปติดตามท้องฟ้าอีกอะ
<laughs>
เช้าเช้าคุณต้องไปเก็บดาวอีก
โอ้ติดจนแบบยันสว่างแล้วเก็บ แล้วก็ไปลากดวงอาทิตย์ต่อ
เหนื่อย สวรรค์เหนื่อย
แล้วก็ไปแขวนดาวแล้วก็เก็บดาวลากดวงอาทิตย์คุณพระช่วย
โอ้โห เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงๆนรกเนี่ย
<laughs> อ๋อ ดีกว่า
โอ้โห
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพื่อนเยอะ อยู่กันเต็ม
<laughs> ช่วยกัน
มีอะไรก็ช่วยกันแป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จ
เออ